ฮ่าวง่วงนอนแล้วเหรอ Yujin ยิ้มหวานแล้ว ฮะตุงตุงตุงอาจุงวะ <laughs> มองกล้องเหรอลูกหืม อาจุงวะ ตึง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  โอ้ยยิ้มหวาน ไหนเอาใหม่สิ ไหนเอาใหม่สิอะติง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 อะติงติงติงอะติงติงติงอะจิ้วจิ้วกะจีกะจีกะจี อะจุง มะ ป๊าป๊าหนูไปไหน ป๊าป๊าหนูไปไหนป๊าป๊าหนูไปทำงาน แบมือได้แล้วแบมือแบมือแบมือ ยิ้มหวานเร็ว อะจุงวะ จ๊ะเอ๋ ไปนอนเนาะนอนไหม นอนกลางวันเปล่าเดี๋ยวพี่หวายก็ขึ้นมานอนแล้ว bye bye กันไหม จึง วะ <laughs> บายบาย